ทองเกาหลี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาอีกแล้วครับ มาดูเส้นนี้กันครับ ตัวตะขอตอก สิบแปด เค นะครับ ตัวสร้อยสวยมากเลยครับ น้ำหนักนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เช็คเปอร์เซ็นต์กันครับ ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ตัวสร้อยนะครับ ตัวตะขอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวใกล้ตะขอตรงนี้ของตัวสร้อยจะได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มีน้ำยาประสานนะครับ แกะตะขอออกมาหลอมแยกนะครับ น้ำหนักตะขออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กรัมนะครับ ตัวสร้อยน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด หรือประมาณ ยี่สิบ ตุนนะครับ ประเมินราคาให้ลูกค้าคร่าวๆแล้วนะครับ ลูกค้าตกลงแล้วก็หลอมเลยครับ ใช้เวลาหลอมไม่นานนะครับ สองถึงสาม นาทีก็เสร็จแล้วครับ ลูกค้าก็มายืนดูตรงใกล้ๆกันเลยนะครับ ทุกขั้นตอนการทำงานลูกค้าสามารถดูได้หมดนะครับ ฝากร้าน เค เค Money ขอนแก่นด้วยนะครับ รับซื้อทองเงินนาค พระทองคำเหรียญทองคำทองเคทองต่างประเทศนะครับ เศษทองรับเช็คเปอร์เซ็นต์ทอง ติดต่อที่บ้านเขียว at เค เค Money เก้าเก้า ครับ หลอมเสร็จสีค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สวยแบบนี้เลยครับ น้ำหนักหลังหลอมนะครับ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเก้า กรัม ตะขอหนัก หนึ่งจุดเก้าแปด กรัมครับ เช็คเปอร์เซ็นต์ตัวสร้อยได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้อยเกาหลีชิ้นนี้นะครับ ลูกค้าได้รับเงินไป สองแสน กว่าบาทนะครับ ขอบคุณครับ